นี่ครับตัวที่มันแตกต่างก็คือมี คลองชลประทาน เออแล้วก็ปรับให้หน้าตะกร้าที่เป็นให้น้อยๆ เป็นให้ใหญ่ขึ้น ก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยมีคลองน้ำมีชลประทาน สบายเลยครับตอนนี้ เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังก็ได้แจ๋ว วันนี้โอกาสเหมาะครับ กลับมาบ้านเก่า ก็เลยปั่นจักรยานรอบหมู่บ้าน มาดูพี่น้องอยู่ญาติอยู่ ที่เก่าๆ ก็ยังเหมือนเดิมครับเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย จะลองปั่นไปดู ทุ่งนาดู โอ้เขียวขจีไปหมดเลย วิถีพี่น้องของเรา ทุ่งนาก็ยังเหมือนเดิมครับเปลี่ยนแปลงก็มีชลประทาน มีถนนหนทางดีขึ้น สมัยเราเป็นเด็กกับตอนนี้รู้สึกว่ามันจะต่างกันตรงที่มองดูทุ่งนาสมัยก่อนเหมือนกว้างขวางใหญ่โต แต่ตอนนี้ แคบลง พอเราโตขึ้นมันก็แคบลง ก็จะมีบางส่วนพี่น้องเราก็ยังดำนาอยู่ นาที่ดำได้ข่าวว่ามัน ข้าวมันตายน้ำท่วมก็เลยต้อง ซ่อม สมัยเด็กๆเส้นทางตรงนี้ เป็นดินครับหน้าน้ำนี่ ถึงเอวเลยครับ ปีสองพันร้อยสิบแปด หรือยี่สิบ โครงการเงินผันทำให้เกิดถนนดินลูกรัง ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนเป็นคอนกรีต ดีมากครับ ข้างทางก็ ปลูกยูคาครับปีหนึ่ง ปีสองปีตัดขายที หมื่นสองหมื่นก็ยังดีครับเป็นผลพลอยได้ของพี่น้องเรา นอกจากจะขายข้าวแล้วก็ขายไม้ยูคายังได้ครับ คลองชลประทาน มิติใหม่ของเกษตรอีสานเรา ที่เห็นและชื่นใจตอนนี้นะครับก็คือ เกษตรอีสานของเราทุกวันนี้มีคลองชลประทานเข้ามาถึงทุกที่แล้วนะครับ ลุ่มแม่น้ำชีเรา ดูดขึ้นมา ขึ้นข้างบนแล้วก็ปล่อยตามร่องตาม ซอย ก็เป็นมิติใหม่ของการทำเกษตร ลูกหลานของเราไม่มีปัญหาแล้วนะครับตอนนี้เรื่องน้ำ บาดาลก็เจาะได้ แล้วก็มีน้ำจากคลองด้วย ถือว่าใช้ได้ครับ เกษตรอีสานบ้านเราพัฒนาแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านเกิด มาเยี่ยมทุ่งนา มาเยี่ยมบรรยากาศเก่าๆ ก็เลย มาถ่ายทอดความรู้สึกครับ ความรู้สึกสมัยเราเด็ก กับตอนนี้แตกต่างกันครับ พัฒนาจากถนนดินทรายเป็นถนนคอนกรีต จากชลประทานตามมีตามเกิด เกษตรตามมีตามเกิดเดี๋ยวนี้เป็นเกษตรชลประทาน ที่ไร่ที่นาเป็นร่องเป็นแปลงเล็กๆ ตอนนี้ปรับเป็นแปลงใหญ่ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ไม้ยูคาลิปตัสเต็มคันนา ก็เป็นผลพลอยได้ ข้างๆก็จะมีสวนยางพาราด้วย เยี่ยมเลยนะครับติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ